สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวรักบั้งไฟทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็จะมีสูตรหางนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ เป็นสูตรหางสองเมตรสามสิบนะครับ ใส่กับบั้งไฟยาวเมตรสิบนะครับ เป็นสูตรหางนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเดตให้พี่ๆน้องๆนะครับ จากหางที่ที่เดินไป ตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับ ก็คล้ายกันนะครับ แต่ตัวนี้จะอัปเดตมาใหม่ แล้วก็ได้ขยับ ขยับนะครับ ขยับการเดินขยับหนวดนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อจะ ให้มันลงตัวมากมากกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหางใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ทำเอาไปได้ใช้นะครับ ว่ามันดีมากดีน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งไปจุดมานะครับ ถือว่าได้เวลามากพอสมควรเลยนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆนะครับ จะได้เอาไปปรับ เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ ไอตัวนี้ใส่กับบั้งไฟยาวนะครับ ใส่ตั้งแต่เมตรแปดถึงเมตรสิบนะครับ ใส่ได้ เดี๋ยวมีวิธีทำแล้วก็มีรายละเอียดตรงไหนที่ว่าเพิ่มเติมกันใหม่ก็ เดี๋ยวไปดูรับดูรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่น้องนะครับ ข้ามขั้นตอนการเหลาเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาสาระนะครับ เอาสาระที่จำเป็นจำเป็นเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเชื่อว่าพื้นฐานพี่น้องแต่ละคนก็มีกันบ้างอยู่แล้วนะครับ วิธีการเหลา แต่ถ้าใครอยากดูวิธีการเหลาก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมเหลาไว้ ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเอาสาระเลย มามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ หางนะครับ หางนะครับ เป็นหางสองเมตรสามสิบนะครับ มาเอาสาระที่สำคัญสำคัญกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ไอ้หัวหัวกวักตรงนี้นะครับ หัวกวักตรงนี้ เกาะจากปลายนี่นะครับ มาเก้าเซนนะครับที่ตรงกวัก นะครับเก้าเซน แล้วก็ เข้าบ้างนะครับ เข้าบ้างนะครับ เกาะจากหัวนี่มายี่สิบเก้านะครับ เข้าบ้าง นะครับ ยี่สิบเก้าเข้าบ้างยี่สิบเก้านะครับ ส่วนน้ำหนักหางที่ใช้นะครับ น้ำหนักหางที่ใช้อีชุดนี้จะใช้ สี่ขีดเจ็ด ถึง สี่ขีดแปด นะครับ ไอหางชุดก่อนๆนั่นจะ สี่แปด ถึง ห้าขีดนะครับ อีตัวนี้จะลดน้ำหนักลงมาหน่อย จะใช้ สี่ สี่เจ็ด สี่แปด นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งหาง แบ่งครึ่งหางเหลาสองเซนนะครับเดินเหลาสองเซน ก็เราจะเกาะจากปลายหางมานะครับ จะเกาะจากปลายหางมา ปลายหางนี่นะครับเกาะมา เมตรสิบเจ็ดเซนนะครับ เกาะจากปลายหางมาเมตรสิบเจ็ดเซน ส่วนอีตรงหัวนี่นะครับอีตรงหัวนี่ก็จะเหลือเมตรสิบสามนะครับ เราเราจะแบ่งทีเดียวเลยนะครับเราเราจะไม่แบ่งครึ่งแล้วก็เดินอีกสองเราเราจะเดินสองทีเดียวเลยนะครับเกาะจากปลายหางมานะครับ เมตรสิบเจ็ดเซน แล้วก็เราก็เหลานะครับสมมุติว่าเราเหลาเสร็จแล้วนะครับก็เอาเชือกขึง เชือกขึงแล้วก็ให้มันขนานกับพื้นนะครับ นะครับให้ให้มันขนานกับพื้น ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการติดหนวดนะครับ ถ้าใครไม่ไม่ทันก็ค่อยกอกลับไปดูนะครับเดี๋ยวเราก็ไปไปกันแบบไวๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหนวดที่ใช้นะครับ พายนี่นะครับ พายนี่นะครับ ที่ใช้สิบห้าเซนนะครับ นี่นะครับพายสิบห้าเซน ความหนานะครับ ความหนานี่ประมาณห้ามิลนะครับ ความหนานี่ก็มีผลนะครับ ครับความหนานี่ประมาณห้ามิลนะครับ ความกว้างอ่ะประมาณสี่เซนนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวของหนวดนะครับ ที่ใช้นะครับไอ้งวดก่อนที่ใช้นั่นเมตรสี่เซนนะครับแต่งวดนี้จะเหลือเมตรสามนะครับ ก็ใช้ได้ด้วยกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่เมตรสองเมตรสามเมตรสี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ที่ทำมาใหม่เป็นเมตรสามนะครับ ก็ให้มันยาวให้มันเหมาะสมกับบั้งไฟนะครับที่เราใช้ให้มันดูเหมาะสม นะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ไอ้เรื่องข้อลวดนะครับข้อลวดก็สำคัญนะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของบั้งไฟ ข้อลวดที่ใช้นะครับ ระยะห่างของข้อลวดนะครับ ข้อลวดแต่แต่ละข้อนี่นะครับ เก้าเซนนะครับ เก้า เก้าเซนถึง เก้าจุดสาม นะครับระยะห่าง ของแต่ละเปาะนะครับ ที่ใช้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเก้าเซนถึง เก้าจุดสาม เซนนะครับ นี่ก็มีความหมายหมดนะครับข้อลวด แล้วก็ สมมุติว่าติดหนวดนะครับ ติดหนวด ติดหนวดเราวัดต่อจากที่เราแบ่งครึ่งขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราวัดต่อจากที่ตรงนี้นะครับที่เราขึงเชือกไว้เนี่ยที่ว่าเดินมาสองเซนนะครับ วัดต่อจากตรงนี้ไปอีกยี่สิบเซนครึ่งนะครับ ชุดก่อนหน้านี้ ที่ผมเดินน่าจะยี่สิบเอ็ดเซนนะครับที่ที่ผมเดินไว้นะครับยี่สิบเอ็ดเซน มันมันก็ ลงดีนะครับแต่ว่ามันจะเอียงหัวนิดๆนะครับ ส่วนตัวนี้นี่จะขวางเลยนะครับขวางท่าเดียวเลย เดี๋ยวพี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับนี่นะครับเดินจาก เดินจากที่เราแบ่งครึ่งนะครับเดินมาสองเซนแล้วแล้วเราก็วัดต่อจากนี่นะครับ ไปอีกยี่สิบเซนครึ่งนะครับ อี อีสูตรเก่ามันเดินไปอีกยี่สิบเอ็ดนะครับแต่สูตรนี้เดินไปอีกยี่สิบเซนครึ่งนะครับ ลดจากเดิมมาครึ่งเซนนะครับ แล้วก็พอเราเดินติดหนวดแล้ว ติดหนวดแล้วก็เหลาให้มันขนานพื้นนะครับไม่ไม่ไม่ต้องเชิดนะครับสูตรนี้ เหลาเหลาติดหนวดแล้วเหลาให้ขนานพื้นเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นสูตร ที่ว่าจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆดูนะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนส่วนสูตรเก่าที่ที่บอกไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดแต่ว่า เปรียบเทียบกันอีสูตรตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะอยู่ดีกว่านะครับ ส่วนเรื่อง เออระบบหัวเผาผมว่า ผลลัพธ์มันก็คล้ายกันนะครับ เป็นสูตรหัวเผาของใครมันก็ดีหมดแหละครับผลลัพธ์ก็อาจจะคล้ายกัน ผมจะแนะนำพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับทีเดียวเลยว่า ให้สังเกตนะครับถ้ามันเอียงหัวมากก็ลดมาเลยนะครับครึ่งเซนไม่ไม่ต้องลดทีละมิลสองมิลนะครับ ให้ให้พี่ๆน้องๆลดมาเลยนะครับครึ่งเซน หรือว่าถ้ามันทำท่าจะถอยก็ให้พี่น้องเดินเลยนะครับหนึ่งเซนไม่ไม่ต้องกลัวมันจะเปลี่ยนท่าทางมากนะครับ นะครับผลผลลัพธ์มันอยู่แค่นั้นนะครับให้เดินเพิ่มหรือลดทีละครึ่งเซนเลยนะครับมันถึงจะเห็นผลถ้าเราเดินทีละนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลครับ ครับก็ตามนั้นแหละครับให้ พี่ๆน้องๆนะครับคอยสังเกตนะครับ เพราะมันอาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันมีผลข้างเคียงตรงไหนเอียงหัวหรือว่าเอียงหางก็ให้พี่น้องเดินได้เลยนะครับครึ่งเซน แต่ สูตรที่ผมแจกไปนี่นะครับ ก็ อยู่ดีแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็ ทักติดต่อกันสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆดีๆเดี๋ยว จะมาฝากพี่ๆน้องๆกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ